สวัสดี กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เรื่องราวของเกมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเกมสุดมันที่มีชื่อว่า Skul นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ Roguelite ผมว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินแนวเกมนี้กันมาบ้าง หรืออาจจะไม่เคยก็ได้ หรือบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายจริงๆของมันนะครับ เพราะงั้นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวของเราเนี่ย ผมจะขอสรุปย้อนแบบเร็วๆให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ Roguelite นั้นจากความหมายที่วงการเกมเนี่ยโดยทั่วไปได้มีการให้ข้อมูลไว้ หมายถึงเกมที่มีลักษณะเด่นๆเลยนะครับ คือการสุ่ม ซึ่งจะสุ่มใหม่ทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นฉาก ด่าน ดันเจียน หรือศัตรูต่างๆ โดยส่วนมากจะเป็นการเล่นเป็นรอบ แล้วจบเพื่อพัฒนาตัวละครของเรา โดยอาจจะมี checkpoint หรือบางทีตายแล้วต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยก็มี กลับมาที่เนื้อหาหลักก่อนที่จะยาวไปมากกว่านี้นะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้ ผมจะพูดถึงเกม Roguelite ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่เมื่อเร็วๆนี้ อย่าง Skul The Hero Slayer Skul เป็นเกม Indie ที่ดูผ่านๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่สะดุดตาผู้เล่นทั่วไปนะครับ แต่ว่ามีความโดดเด่นตรงระบบของเกม ตัวเกมเนี่ยเป็นเกม Action Roguelite แพลตฟอร์มแบบ สอง มิติ โดยเป็นผลงานของทีมสร้างเกมจากประเทศเกาหลีใต้ ที่มีชื่อว่า Southpaw Game นะครับ เกมเปิดตัวให้เล่นครั้งแรกในรูปแบบ Early Access ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ และมาเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเร็วๆนี้เอง ซึ่งหลังจากเปิดตัวมาเกมได้รับคะแนนจากเว็บที่รวบรวมคะแนนรีวิวอย่าง Metacritic ไปถึง แปดสิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็มอีกด้วย และจากยอดรีวิวของผู้เล่นภายในแพลตฟอร์มอย่าง Steam นั้น แสดงให้เห็นเลยว่าเกมนี้มีการตอบรับที่ดีและมีความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียว Skul นั้นมีสไตล์ภาพแบบเกม อาร์ พี จี ที่พบเห็นได้ทั่วไป มุมกล้องตัวละครเป็นแบบ สอง มิติด้านข้าง มีการเล่าเรื่องไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายๆ แต่ที่โดดเด่นและเป็นพระเอกหลักของเกมเนี่ย คือตัวระบบ gameplay ที่ถือว่าอัดแน่นมาเกินราคาเลยทีเดียวครับ โดยผมเนี่ยจะขอสรุปเป็นข้อๆดังนี้นะครับทุกคน หนึ่ง ความสามารถและ skill ของตัวเอกนั้นมีความหลากหลายให้ได้ลองใช้ลองเล่นกัน โดยตอนที่เราเล่นเนี่ย เมื่อเราเปลี่ยนชุดพลังความสามารถและ skill ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ทำให้สามารถประยุกต์เล่นได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว ซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบชุดอันนี้มากเลยครับ สอง skill ของศัตรูเองก็หลากหลายและท้าทายไม่แพ้กัน ตัวศัตรูในเกมเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูธรรมดา มีรูปแบบและลักษณะจุดแข็งที่แตกต่างกันไป skill บางตัวปั่นป่วนผู้เล่นพอสมควร เวลาที่สู้เนี่ยบางตัวทำเอาต้องวางแผนว่าควรจะกำจัดตัวไหนก่อน ต้องเข้าแผงหลังก่อนหรือเปล่า สาม อุปกรณ์และไอเทมในเกมเนี่ยมีเยอะมาก คุณสมบัติการใช้งานก็แตกต่างกันไป สามารถเลือกและประยุกต์ใช้เอาได้ตามสายหรือรูปแบบการต่อสู้ที่เราถนัด สี่ ตัวละครของเรานั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ด้วยระบบการพัฒนาค่าความสามารถพื้นฐานติดตัว จากแต้มที่เก็บมาในแต่ละด่าน ซึ่งต่อให้เราเนี่ยตายทุกครั้งแม้จะเสียไอเทมที่สะสมมาหมด แต่ก็ยังมีตรงเนี้ยมาคอยช่วยเราในการออกไปสู้ครั้งถัดๆไป ห้า ระบบการต่อสู้ที่หลากหลายแล้วแต่การวางแผน ทั้งการเข้าไปสู้กลางวงศัตรู การใช้ skill ที่มีในระยะกลางและระยะไกล หรือการหลบหลีกแล้วใช้อุปกรณ์ต่างๆในด่านให้เป็นประโยชน์ เนื้อเรื่องโดยรวมของเกมนะครับ จะแปลกๆกว่าแนวเกมผจญภัยทั่วไป คือตัวเราเนี่ยจะรับบทเป็นหนึ่งใน monster โครงกระดูก ที่ถูกเหล่าผู้กล้าบุกปราสาทมา แล้วจับตัวราชาผู้นำของเราไป พร้อมกับพรรคพวกคนอื่นๆอีกหลายคน ซึ่งทำให้ทุกคนจำเป็นต้องฝากความหวังสุดท้ายไว้ที่เรา ในการออกไปผจญภัยต่อสู้กับเหล่าผู้กล้า เพื่อทวงเอาพรรคพวกและสิ่งต่างๆกลับมา เอาจริงๆตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่หรอกครับ แต่ตอนที่เลื่อนผ่านในหน้าร้านค้าของ Steam เนี่ย ดันไปสะดุดตาเข้ากับภาพปกสีม่วงๆ กับชื่อที่แปลไทยว่านักฆ่าผู้กล้าเนี่ยแหละ แต่หลังจากเล่นเกมนี้ไปหลายชั่วโมง ยอมรับว่าเล่นจนลืมเวลาไปเลยครับ ความเห็นโดยส่วนตัวต่อเกมนะครับ คิดว่าเกมนี้เล่นแล้วทำให้นึกถึงภาพสไตล์เกมสมัยก่อน คือมันแบบมันมีกลิ่นอายของเกมยุคเก่าๆ ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆ แต่ที่ทำให้รู้สึกประทับใจจริงๆ ก็ตรง gameplay ของมันเนี่ยแหละ แล้วก็การต่อสู้ที่มันๆๆเพลินๆ รวมถึงความหลากหลายของ skill และคุณสมบัติของอุปกรณ์ต่างๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเอง ขอให้คุณผู้ชมนั้นลองหาซื้อมาเล่นกันเองเลยจะดีกว่านะครับ สำหรับตัวเกมตอนนี้เปิดให้เล่นแค่บนแพลตฟอร์มเดียวอย่าง Steam โดยผมจะแปะราคาและรายละเอียดต่างๆให้นะครับ สุดท้ายแล้วขอจบเรื่องราวในวันนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป สวัสดีครับ